ครับท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดนของรัสเซียและยูเครน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่ในที่สุดแล้ว รัสเซียอาจส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปในยูเครนนะครับ
I've been absolutely clear with President Putin. He has no misunderstanding. If any assembled Russian units move across the Ukrainian border, that is an invasion.
การกระทำดังกล่าวจะถือเป็นการยกระดับความขัดแย้ง และสหรัฐก็กำลังพิจารณาว่ามีทางเลือกใดบ้างที่จะตอบโต้รัสเซีย ด้านหนึ่ง อเมริกาไม่มีสนธิสัญญากับยูเครนในการเข้าช่วยป้องกันยูเครน หากยูเครนถูกรุกราน ซึ่งประธานาธิบดีไบเดนเองก็เคยกล่าวไว้ว่า การส่งทหารอเมริกันเข้าร่วมกับความขัดแย้งในระดับสงครามที่บริเวณดังกล่าวนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งการนิ่งเฉยหรือตอบโต้น้อยเกินไป ก็อาจจะทำให้รัสเซียเพิ่มระดับความแข็งกร้าวในยุโรปตะวันออก และส่วนที่คาบเกี่ยวกับเขตบอลติก ที่มี 3 ประเทศเป็นพันธมิตรของสหรัฐภายใต้สนธิสัญญาเนโต คือลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนียนะครับ ขณะนี้สหรัฐกำลังดำเนินการผ่านกระทรวงการต่างประเทศ โดยรัฐมนตรีแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีบลิงเคนได้กล่าวก่อนหน้าในสัปดาห์นี้ขณะเยือนยุโรปว่าสหรัฐมีพันธะอันมั่นคงในการสนับสนุนเอกราชและอธิปไตยทางพรมแดนของยูเครนนะครับ
To allow Russia to violate those principles with impunity would drag us all back to a much more dangerous and unstable time when this continent and this city were divided in two, separated by no man's lands, patrolled by soldiers with the threat of all-out war hanging over everyone's heads. It would also send a message to others around the world that these principles are expendable, and that too would have catastrophic results.
สำนักข่าว Associated Press รายงานว่าในบริบทของนโยบายการต่างประเทศสหรัฐโดยรวม การส่งทหารอเมริกันเข้าร่วมรบหากเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน จะทำให้สหรัฐเสี่ยงต่อการสูญเสีย ขณะที่ผลแห่งสงครามเป็นเรื่องที่คาดเดายาก นอกจากนี้อเมริกาเองก็ต้องการให้ความสำคัญกับจีนเป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องความมั่นคง ฟิลิป บริดเลิฟ นายพลเกษียณอายุจากกองทัพอากาศอเมริกัน ที่เคยทำหน้าที่บัญชาการภายใต้กลุ่มเนโตระหว่างปีค.ศ. 2013 ถึง 2016 กล่าวว่า สหรัฐและพันธมิตรสามารถช่วยยูเครนในการป้องกันน่านฟ้าและน่านน้ำได้ แต่ไม่ควรส่งหน่วยรบลงพื้นที่ในยูเครนนะครับ ในบทวิเคราะห์ของสถาบัน Center for Strategic and International Studies เมื่อวันที่ 13 มกราคม ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า วิธีที่จะสกัดกั้นรัสเซีย คือการขัดขวางไม่ให้รัสเซียได้ชัยชนะอันรวดเร็ว และใช้การลงโทษทางเศรษฐกิจ และการโดดเดี่ยวทางการเมือง เพื่อให้รัสเซียต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายทางการเมือง เศรษฐกิจ และทางทหารที่สูงขึ้น ตามรายงานของ AP บทวิเคราะห์ดังกล่าว เขียนโดยอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยงานข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ CIA ฟิลิป วาเซลิวสกี้ และนักรัฐศาสตร์เซธ โจนส์นะครับ ปัจจุบันสหรัฐมีเจ้าหน้าที่อเมริกันประมาณ 200 คนในยูเครน โดยมาจากกองกำลัง National Guard ของสหรัฐ พวกเขามีหน้าที่ฝึกอบรมและให้คำแนะนำกองทัพยูเครน นอกจากนั้นรัฐบาลอเมริกันกล่าวเมื่อวันพุธว่าจะให้ความช่วยเหลือเพื่อป้องกันด้านกลาโหมแก่ยูเครน เพิ่มเติมเป็นมูลค่า 200 ล้านดอลลาร์ และหากนับตั้งแต่เกิดความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา อเมริกาให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนไปแล้วรวมมูลค่า 2,500 ล้านดอลลาร์ ในบรรดาความช่วยเหลือเหล่านั้นประกอบด้วยจรวดต่อต้านรถถัง และอุปกรณ์เรดาร์นะครับ บทวิเคราะห์ของสถาบัน Center for Strategic and International Studies ระบุได้ว่าหากรัสเซียบุกยูเครนจริง อเมริกาสามารถให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเพิ่มเติม โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และสามารถทำได้ในระยะยาว ทั้งในรูปแบบอาวุธ และระบบก่อสงครามบนอินเทอร์เน็ตครับ ผมรัตพล อ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน